โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Luca L หรือ Old Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งนะ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม เมื่อกี้แบบจู่ๆมีเสียงลมเข้ามาตก เนี่ย โอ้โห ตกใจตอนแรกเสียงอะไรวะ <laughs> จะบอกว่าคุ้นตาแล้วก็ไม่คุ้นตาไปด้วยนะเนี่ย เราอยู่ไหนกันเนี่ย อ่าฮะ Ice Curve เหรอ โอเคชัวร์นึง ครับผม ก็คือ มีไม่แน่ใจอยู่นะว่าใช่ที่นี่จริงหรือเปล่าเนาะ ก็คือทุกคนก็คือไม่เคยมาที่นี่อะเนาะ แต่ว่าเคยได้ยินชื่อของที่นี่อยู่ I have heard of it อ่ะฮะ It's supposed to be a beautiful place covered in ice ครับ ก็น่าจะเป็นที่นี่แหละ การเน็ตบอกว่าเคยได้ยินชื่อ ถ้ำนี้อยู่เหมือนกันนะ เป็นถ้ำที่สวยงามมาก เต็มไปด้วย น้ำแข็งเลยล่ะ ครับ ที่นี่มันหนาวเวอร์ครับ My grandpa told me about this place ปู่ของวีวีได้บอกเขา เกี่ยวกับที่นี่อยู่นะอ่าฮะ อ่าฮะ I said the current take อ่าฮะอ่าฮะ Take traveler to the top of the mist จริงเหรอ คือที่นี่สามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของหมอกได้เหรอเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ Grandfather must be a quiet ครับผม ก็คือปู่ของ วีวีเนี่ยต้องเป็นผู้มีความรู้อย่างมากอย่างแน่นอน We must take him อ่าฮะ อ่าฮะ ถ้าเกิดเราหนีออกไปจากที่นี่ได้ เราต้องขอบคุณเขาจริงๆครับ My grandpa used to teach me a lot of things but he passed away ปู่เคยสอนวิวีเยอะแยะเลยครับ แต่ว่าตายแล้วอ่ะ ก็ ครับ ขอโทษด้วยนะ อ่าฮะ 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 ก็คือตาบีก็มาหาเราเนาะ แล้วเราก็ถามว่า ไม่ใช่ดิกไซเดนก็ถามนะว่า ซ่อมเรือเสร็จแล้วเหรอ The damage is worse than อ้าว จริงเหรอเนี่ย คือตอนแรกนึกว่าจะซ่อม ก็ต้องใช้เวลาอยู่นะในการซ่อม แต่กลายเป็นว่า ความเสียหายเนี่ยมันหนักหนาสาหัสกว่าที่เราคิดไว้เยอะครับ อ่าฮะ ครับ คงบินได้ไม่ได้อีกสักพักหนึ่งเลยครับ อ่าฮะ but we can just leave it here อ่าฮะ so it for repair อ่าฮะ อือฮึ so we อ่าฮะ ก็คือครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องซ่อมแล้วนะ ก็ไม่รู้จะพูดกันทำไมเนี่ย <laughs> เออ อืม That mean the fastest way to get above ครับผม การที่จะไปถึงจุดสูงสุดบน อ่าฮะ บนหมอกได้ก็คือคงต้องเดินครับ อืม อือฮึ No one sure gonna get safely อ่าฮะ but you are also worried about ครับ ก็คือนั่นแหละ ตอนนี้ ไซดันนี่ติดอยู่ตรงนี้เลยนะ Rock and a hard place เลยนะครับผม คือเอาไงดี พูดยังไงดี คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ เพราะว่า เอ้ย ใช้คำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้ไหมเนี่ย คือจะไปดีหรือไม่ไปดีก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าใจหนึ่งก็เป็นห่วงกราเน็ตเนาะว่าเอออยากจะให้กราเน็ตออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นห่วงเรือน่ะ ก็คือเรือเนี่ยบินไม่ได้ในตอนนี้เนาะ ก็ต้องแบบมีคนมาเฝ้าเรือ เออ ก็เลยแบบต้องแบ่งกลุ่มเป็นสองทีมอะเนาะ ทีมหนึ่งก็คือพากาเน็ต ไม่รู้จะไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เออ แต่เรือนี่ก็คือต้องมีคนคอยเฝ้าแล้วก็ต้องซ่อมด้วย เออ แบ่งสองทีม Then why don't we go help with the อ่าฮะ But what about the princess? เดี๋ยวก่อนนะ เอลโดบอกว่าจะกลับไปช่วยที่เรือเว้ย แล้วไซเดนบอก อ้าว แล้วเจ้าหญิงล่ะ We'll make sure she get through the เดี๋ยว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  Why don't you อ้าว ผมแปลผิด คือเอลโดอ่ะบอกให้ไอ้นี่ บอกให้ไซดันอ่ะกลับไปดูแลไอ้นี่เว้ย กลับไปดูแลเรือ แล้วเราจะพากาเน็ตไปเอง อือฮึครับผม สไตเนอร์นี่คือเห็นด้วยครับ บอกเยี่ยมมากครับผม เป็นความคิดที่ดี เออ The journey will be far more อ่าฮะ without this ครับผม ก็คือ more pleasant เว้ย <laughs> ก็คือสไตเนอร์นี่คือเกลียดขี้หน้าไซเดนอย่างเต็มที่เลยครับ เออ ก็คือนั่นแหละ สไตเนอร์บอกว่าเนี่ยการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่ดีขึ้นมาก ถ้าเกิดเขาไม่ต้องเห็นหน้าไอ้ไซเดนครับ <laughs> ก็เนี่ยจะพาเจ้าหญิงไปเลย เออ แล้วเธอก็ตามไป เออ โอเค โอ้เป็นสถานที่สวยงามจริงๆ Seeing the actual cavern is so much better than what's this ครับผม ก็ น้องก็แบบอื้อหือชอบสถานที่มันสวยงามเหลือเกิน แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไรอ่ะ เออ ไม่สนไม่ฝนอะไรทั้งนั้นครับ Try not to wander off โอเคฮะก็เอลโดบอกเอ้ยนี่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 อื้อหือ อย่าเดินออกไป อย่าเดินทะเลถลายไปคนเดียวสิเดี๋ยวหลงนะเว้ยอันตรายนะอืม นะฮะ อ่าฮะ ก็ครับ อืม เอลโดก็แบบนะเออ พูดไปโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะนะเออแต่คือที่พูดมานี่คือ เป็นความคิดที่แบบ คือไม่มีจิตใจด้านลบในการพูดอะครับเออ ไซดันเองก็รู้นะว่าเออเอลโดเนี่ยเป็นคนดี What are you going to do ไซดันนะฮะอ่าฮะ อ่าฮะคือตอนนี้ก็ ตาบีก็ถาม ไซดันนะว่าเออเอาไงเออจะเอาไงเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะเออครับผมไซดันก็อยากจะไปคุยกับหัวหน้าก่อนนะ อืมก็คือนั่นแหละไซดันก็อยากจะมากับกราเนตนั่นแหละนะ สวยโคตร อ่าฮะ for อ่าฮะมาฮะอ่าฮะ อ่าฮะ if you ครับผมก็คือเดี๋ยวก่อนนะ ก็คือลื่นครับเออล้มล้มล้ม <laughs> ก็คือกราเนตกับเอลโดนี่คือมี moment กันสุดๆ <laughs> ไซเดนแบบโอเซ็งจัด <laughs> ครับผม <laughs> ตอนแรกว่าจะกลับไปหาไอ้นี่เว้ย จะกลับไปหาบอสแล้วบอกลาบอสว่าเออ จะขอตามกราเนตไปครับจะไปดูแลกราเนต แต่เพราะว่ากราเนตกับเอลโดนี่คือมี moment ที่ดีมากเขาบอกไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วโอ้โหไม่มีเวลากลับไปบอกลาหัวหน้าแล้วครับผมโอ้ย Listen, you two, I have gone get back to the ship, but I'm trust you look after อ้าว ฮะ อ๋อก็คือประมาณว่าเป็นพี่ชายห่วงน้องชายอะไรทำนองนี้ใช่ไหมก็คือ ตาบีเองก็บอกว่าเนี่ย ฝากดูแลไซแดนด้วยนะเออเขาต้องกลับไปที่เรือแล้ว เออไม่ต้องห่วงนะ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ Is it okay for me to go with อ้าว บีวีจะไปกับบีเหรอ อ้าว Our paths cross like this must be the work of fate. Come now, we won't want to keep the other waiting. เดี๋ยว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  Is it okay for me to go with you? อ้าว นี่คือพูดกับไซรัสหรอกเหรอ อ๋อ ก็คือวีวีบอก เออเออจะแน่ใจ แน่ใจเหรอครับ ว่าจะให้ผมไปด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วไซรัสก็เข้าหมวดลิเกตามเคยครับผม การเจอกันของเรามันเป็นการ กระทำของ พูดยังไงดีวะ ในการพบปะครั้งนี้ของเรา มันคือโชคชะตา <laughs> โชคชะตานำพาให้เรามาได้พบปะเจอกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ ไป อย่าให้ทุกคนรอเลย ผมก็แปลได้ทุเรศทุเรศ <laughs> เขาพูดออกมาออกจากลิเก แต่ผมนี่แปลได้ทุเรศทุเรศ เยอะเลยกลับมาดีกว่า ก็วีวีบอกจะทำให้ดีที่สุดครับ โห ญี่ปุ่นจะจัด ต้องอย่างนี้ดิวะ ไป The moment goes strike his ครับ ก็ บ่นว่าไซดันเป็นพวกหน้า พูดยังไงดี นาโม ก็คือแบบเห็นสาวปุ๊บลืมสิ้น <laughs> เหมือนใครแถวๆนี้เลย <laughs> ครับ Dead End ครับ ก็ต้องใช้วีวีแล้วแหละนะ อือฮึ Straight wall hunting some behind it ครับผมก็คือตอนนี้ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแผ่นหินนี่ เอ้ย ไม่ใช่ แผ่นน้ำแข็งนี่แน่นอน อ่าฮะ It's frozen solid maybe it can help ครับ อ่าฮะ ก็คือวีวีบอกให้ฉันช่วยนะ ถอยไปก่อนนะไซเดน ปึ้มเขาให้ โอ้โห เวทมนต์แรงจัด เยี่ยมมากครับวีวีครับ Some major power อ๋อเลยคือครับไซเดนบอกวีวีนี่มีพลังเวทที่สูงมากนะ เทียบ มองจากตัวแล้วคือพลังเวทมีสูงกว่าแบบนั่นแหละ ตัวเล็กนิดเดียวแต่พลังเวทนี่คือใหญ่มากนะ That's not true อ๋อ วีวีก็เขินเนาะ What's that magic? Do you guys not have the อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนทำไมเอลโดถึงแปลกใจเรื่องนี้วะเนี่ย เอลโดบอกเดี๋ยวก่อน เอ้ยเมื่อกี้เป็นเวทมนต์เหรอ Do you guys not have that? เออครับผมก็ ไซเดนก็ถามแล้วเราไม่โลกเราไม่มีเหรอ มี อ่า That did see this that did seem a bit different than the magic เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนของไซรัสคนนั้นใช้เวทมนต์ได้ด้วยเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมพูด เหมือนกับว่าได้ย้อนเวลากลับเลยวะเนี่ย นี่ย้อนเวลากลับไป part ที่หนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ต่อให้ย้อนเวลากลับไป part ที่หนึ่ง คือ คนที่ใช้เวทมนต์ได้ก็เพียบอยู่ดีนะ คืองงอ่ะ ผม คือเหมือนไทม์ไลน์มันไม่เหมือนไทม์ไลน์ของเรากับไทม์ไลน์ของ Another Eden ตอนนี้ไม่ตรงกันอ่ะ ก็คือไทม์ไลน์ของเราตอนนี้คือเราจบ part 3แล้วไง แต่เท่าที่ดูมาตรงนี้คือ นี่น่าจะอยู่แค่ part 1อ่ะ ซึ่งเป็น part 1ที่แบบ ไม่ได้ไปไหนไกลอ่ะ เออ เหมือนแบบเพิ่งเริ่มต้นเลยที่แบบว่าเอลโดเพิ่งมาที่เอลไซออนครั้งแรกๆอะไรทำนองเนี้ย ไม่แน่ใจ เออ Oh, it appear where there was a path on ครับผม เออไป เออครับมีทางไปอ่ะไปเถอะ There might be another wall in อ่าฮะ ครับผมก็คือถ้าเกิดเจอ กำแพงนี้อีกฝากด้วยนะวีวีคุง อ่าฮะ Firework ครับผม ท่านวีวีสุดยอดมากครับ เออ I hope my may asking but I have a question about your black magic อ่าฮะ I wish to try and experiment ไอ้ มัน ท่า combo มาเริ่มตรงนี้นี่เองเหรอเนี่ย คือผมรู้นะว่ามันมีท่า combo อยู่แต่คือภาษาอังกฤษตอนนั้นผมแบบไม่รู้ไง เออ ก็เลยไม่รู้ว่า ไซเออว่าสไตเนอร์เนี่ยคือมีความคิดที่จะ ก่อสร้างท่า combo ตรงนี้ครับ ก็คือนั่นแหละ ขอถามเรื่องนี้หน่อยนะ คือเขาอยากจะลองใช้ท่า combo ครับ ประมาณนั้น เออวีวีบอก เออ ไม่มีปัญหาลองดูก็ได้ แล้วทำไมไม่ไปได้เนี่ย <laughs> ผมก็ปัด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  แต่มันไม่ยอมไป เอ้า อือฮึ ครับ เออ เนี่ย อันนี้เข้าใจได้อยู่อันนี้เข้าใจได้อยู่ อืม คือ monster นะครับผม เออ monster เนี่ยเข้าใจได้อยู่ แต่ว่าตอนที่อยู่ข้างนอกอะ monster ตรงนั้นไม่ใช่นะ อืม มันเป็นหมาอะ อืม เอา กล่องสวยมาก ผมชอบกล่องมาก ผมจำไม่ได้ว่าภาคหลักกล่องเป็นยังไง ไม่ใช่ภาคหลัก คือภาคไอเนี้ย ภาค PC อ่ะ PS1 อ่ะ กล่องมันเป็นอย่างนี้เหรอ ผมจำไม่ได้นะ แต่กล่องใน Another Eden นี่สวยมากครับ แต่ผมคิดว่าคงหน้าตาเหมือนกันแหละโอ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โอ เฮ้ย สวยแล้ว เมื่อกี้มันดูดพลังผมไปหรือเปล่าวะ Steal คือ steal อะไรได้วะเนี่ย แล้วแบบ PS1 ภาค เอ๊ะ ฮะ ฮะ อ้าว อ๋อ อะ โอ้ไม่นะ พลาด พลาดเลยผมยังไปไม่สุดนะเมื่อกี้ โอ้ อืม อ้าว มีทางให้กระโดดลงมาตรงนี้ด้วยอ่ะ เอ้า แสดงว่าผมมาตรงนี้พลาดเลยเนี่ย ผมควรมาตรงนี้ที่หลังสินะโอ้โห มันคือบันไดลงมานี่ครับ มีด้วยเหรอวะเนี่ย ภาค PS1 มีอย่างนี้ด้วยเหรอ จำไม่ได้จริงๆ ผมจำได้ว่าผมแค่วิ่งผ่าน จุดนี้ไปเฉยๆนะ ไม่มีแบบวิ่งขึ้นลงอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ แต่ก็นั่นแหละนะผม ครั้งสุดท้ายที่ผมเล่น เอ้ายังมีข้างบนนั่นอีกนะ ฮะ เออค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน เพราะยังมีข้างบนนั่นอีกอะ ครั้งสุดท้ายที่ผมเล่น Final 9ก็ชาติปานก่อนอะตั้งแต่ที่ผมยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะ เออ ชาติปานก่อนจริงนะ อ้าว ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่คือตรงนี้มัน โอ้โห เอื้อ ขึ้นยากมาก เนี่ยตรงนี้มันทางกระโดดไม่ใช่เหรอ ตรงเนี้ย แน่ๆตรงนี้ทุกคน มันคือทางกระโดดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แต่ว่ามันเรากำลังจะเปลี่ยนแมปแล้วอ่ะ เนี่ยมันทางกระโดด หรือว่าไม่มี เอ้ย อะไรอะ เมื่อกี้คืออะไรอะอ๋ออ๋ออ๋อน่าจะเป็นของใส่เกียร์อะไรสักอย่างที่เขาพูดไว้เนาะอ๋อ โหแบบ ไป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  โอเค มี monster อีกแล้วครับผม อ่าฮะตอน อ่าฮะ ครับผมที่นี่แบบมี monster เพียบแบบ นี่น่าจะเป็นบ้านพวกมันนะ maybe they have gonna let us go ครับผมก็ต้องฆ่ามันนั่นแหละเนาะ อ่าฮะ อ่าฮะ now is the time to try out อ่าฮะ the magic sword magic sword I อ่าฮะ ครับผม ก็คือเราก็บอกคง พวกมันก็คงไม่ยอมให้เราผ่านไปหรอก คงต้องฆ่าพวกมันครับ แล้วไซดันก็บอก เออไม่ใช่ สไตเนอร์บอก วีวีถึงเวลาแล้วล่ะ ลองมาลองใช้ท่า combo นั้น combo ดาบ magic กันดีกว่า อ่าฮะ it seems you have a trick up your sleeve อ่าฮะ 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 เอ้า ก็เฮ้ย อืม เออ ก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวดูอีกที ก็คือสไตเนอร์ไม่ใช่ดิไซรัสบอก เฮ้ย นายมีแผนอะไรเหรอ ขอร่วมด้วยคนเด้ แปลได้ทุเรศมาก อ่าฮะ you most welcome อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า โอ้ ว้าว What? <laughs> What? ว้าว ครับ แต่ว่างดงามมากครับ ก็คือนี่คือไซรัสพูดนะแบบ ก็คือวีวีใช้เวทมนต์ใส่ดาบทั้งสองคนเอ้ยไม่ใช่ของสไตเนอร์เนาะเท่าที่เห็นนี่คือดาบของสไตเนอร์แน่นอน แต่ไม่รู้ว่าไซรัสได้ด้วยเปล่าแต่งดงามครับ เออ อ่าฮะ ก็ครับ เออไซเออไซเดนก็บอกว่าเอ้ย เอลโด อย่าปล่อยพวกนั้นได้หน้าไปคนเดียว <laughs> ลุย ลุยกับเขาด้วย อืมฮึ ครับโอ้งดงามมากครับ อืม ครับผมวีวีเองก็บอกโอ้ดีใจที่มันใช้งานได้นะ ครับผมเป็นการร่วมมือกันได้อย่างงดงามมาก ดาบเวทมนต์เหรอ อืม ฮะ อ๋อเหรอไอ้ที่ไอ้นั่นใช้ก็คือดาบเวทมนต์หรอกเหรอ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ก็คือครับทุกคนก็ชมวีวีหมดเลยนะว่าเออ ยอดเยี่ยมมากครับ เป็นเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ Can you from any ครับผมก็คือฝากด้วยนะหลังจากนี้โอเคครับ วีวีบอกจะทำให้ดีที่สุดครับ ไปเรื่องนี้จบแล้วไปกันดีกว่าวีวีเข้าที่เยี่ยมยอด สวยแล้วทุกคน สวยแล้ว เอ่อ อืม ว้าวเปลี่ยนใครออกดีวะเนี่ย เออ โอ้โหเครียดเลย โอ้โหเครียด เป็นใครออกดีวะ เอ้ย โทษนะน้อง แต่ก็นั่นแหละครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้นะ เออ เราไม่ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับผม เออ